สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยๆหล่อๆ1คันนะครับ เป็นรถปีลึกหน่อยนะครับ BMW 318i นะครับ ปี 1996 ตัวนี้ 1.8 นะครับ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพสวยงามเดิมบางนะครับ ดูแลมาอย่างดี ชวนชมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปไปแล้วอาจจะชอบ หรือหาดูภาพนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่แยกออกมา กลัวมันจะยาวเกินไปแล้วพี่น้องจะไม่สนใจนะครับ แยกดีกว่าจะได้ไม่เบื่อนี่เลยนะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ใครสนใจอยู่ใกล้ๆ พุทธมณฑลสาย 2 ไปดูรถได้เลยนะครับ คันนี้ก็พร้อมใช้พร้อมขับพร้อมโอนเอกสารครบครับ ถ้าใครชอบนะครับ อยู่บ้านไกลๆต่างจังหวัดโทรสอบถามเจรจานะครับ ก็พ่อค้าคนนี้ไว้ใจได้ครับ ขับส่งถึงบ้านแน่นอน ขายก็เตรียมรถดีครับ ดูแลสภาพก่อนขายไม่ใช่ขายมั่วครับ คนนี้ไว้ใจได้ครับ คัดรถเก่ง ลองชมดูก่อนนะครับ ถ้าถูกใจ ถ้าสวย ถ้าชอบ ถ้าใช่ ต้องจัดครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้นะครับ ดูแลมาอย่างดี สีสวย ล้อแม็กแจ่มๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบก็เข้าทางนะครับ ลองดูครับ นี่ครับ ผมชอบมากเลยมุมนี้ หลังคาสะท้อนกับต้นไม้เงาแวบเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ค่อยมีความรู้ลองเข้าไปหาศึกษาดูได้นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ BMW ครับ มีข้อมูลมีอะไร มีอู่เฉพาะรุ่น มีอู่เฉพาะ ที่เก่งๆเชี่ยวชาญนะครับ ก็ลองเข้าไปศึกษาได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มั่นใจนะครับ คันนี้ก็เปิดมา 135,000 บาทนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยสำหรับผมทำหน้าที่นำเสนอนะครับ พี่น้องที่ชอบสนใจจริงพร้อมจบโทรเจรจานะครับ จะได้คุยกับเจ้าของเขาเลยนะครับ ส่วนรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่นะครับ สวยงามแบบนี้ ถ้าชอบถ้าใช่จัดครับ ขับกลับบ้านได้เลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ ผมพยายามคัดหารถสวยๆนะครับ ไม่ได้เอารถเละมาให้ดู มันมีหลายคันมีเยอะมากเลยครับรถลงมาวันหนึ่ง ขายตามสภาพก็มีเยอะ แต่ว่าถ้ามันไปต่อก็ไม่ได้เอามาหรอกครับ ก็ดูที่มันสวยแล้วไปต่อได้นะครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ช่วยกดไลค์กดแชร์กระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านมากๆนะครับ ที่ช่วยเข้ามาดูโฆษณาให้นะครับ เป็นค่าข้าวยามโควิดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใด ถ้าชอบนะครับ โทรเจรจาไปก่อนเลยอันดับแรกนะครับ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ไปเช็คราคากันว่าลดได้เท่าไหร่นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เครื่องแห้งๆเดิมๆมาเลยนะครับ หายากนะครับ ส่วนมากเขาจะติดแก๊สกันหมดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมเลยครับ พร้อมจบพร้อมใช่โทรเจรจานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ